สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวรถแปลกตากับล้อที่มันมาคู่กันนะครับ ทั้งที่มันมากันคนละรุ่นก็คือเป็นรถของ New อะไรเนี่ยเขาเรียกว่า Yaris Cross มั้งนะครับผมนะฮะก็รูปทรงก็กำลังดีนะครับ แต่ว่าล้อเดิมของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้สวยมากนัก ก็เลยจะมาเปลี่ยนเป็นขอบ 17 ของ altis ซึ่งสามารถใส่ได้ลงตัวเป๊ะครับ5รูร้อยครับผมนะฮะเอาล้อป้ายแดงเลยครับนี่สภาพสวยงามมากล้อไม่มีรอยสภาพใหม่จริงๆครับ นะสภาพแบบล้อถอดจากรถป้ายแดง สภาพก็เรียกว่า 100%ครับไม่มีรอยเลยไม่มีตำหนินะครับใส่กับยางเดิมได้เลยนะครับหรือจะเป็นตัวขอบ 18 ของมันเราก็มีจำหน่ายนะฮะ ถ้าสนใจยังไงก็โทรมาสอบถามได้นะครับผมเบอร์โทรศัพท์เราขึ้นไว้ให้ที่หัวข้อแล้วนะครับนี่ นะอันนี้ถอดไปแล้วนะฮะยังไม่มาติดตั้งนะฮะถ้าติดตั้งก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ใช้ยางเดิมก็ได้หรือจะเป็นขอบ 18 ตัวท็อปเราก็มีนะครับโทรสอบถามได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไว้ที่หัวข้อแล้วครับต่างจังหวัดจะส่งให้ถึงหน้าบ้านเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ